สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็นี่นะครับมาเปิดประมูลนะครับ โพสต์ที่2นะคลิปที่2นะครับเป็นปลาใต้สีน้ำเงินเพื่อนๆนะครับ เกรดสวยๆเลยครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเป็นปลาใต้สีน้ำเงินนะครับ หนึ่งคู่นะครับนี่เดี๋ยวอ้ำรอมันพองนะเพื่อนเดี๋ยวให้ดูนะครับ สวยมากนะครับตัวนี้นะปลายังเล็กนะครับเพื่อนๆหนึ่งคู่นะครับเปิดที่90 บาทนะครับค่าจัดส่ง80นะครับเพื่อนก็ปิด พรุ่งนี้นะครับเวลา9 21 นาฬิกานะครับปิดพรุ่งนี้นะครับเพื่อน นี่ครับปลาตัวนี้นะครับเดี๋ยวรอมันพองนะเพื่อน สีน้ำเงินนะครับหนึ่งคู่เพื่อนๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวรอมันพองสักพักนะครับ สีเข้มๆเลยนะครับนี่ให้เพื่อนๆดูนี่นะครับพองแล้ว แล้วกระโดงสวยเลยครับตัวนี้ นี่ครับตัวนี้นะครับหนึ่งคู่นะเพื่อนนะครับตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับเปิดพร้อม ใส่ราคามากับพร้อมชื่อเฟซนะครับหรือว่า ID Line ก็ได้นะเพื่อนๆนะครับเปิดที่90 บาทนะครับใครมีค่าจะส่ง80นะครับ นี่ดูครับสีเข้มๆสวยๆเลยเพื่อนๆนะครับ นี่ครับหนึ่งคู่นะครับให้เพื่อนๆก็ถ้าสนใจก็ใส่ราคาได้เลยนะครับ ก็ใส่กันตามสบายเลยนะเพื่อนๆนะครับไม่ซีเรียสราคานะว่าจะได้เท่าไหร่นะครับไม่มีการดันนะครับ ดันใส่ราคาไม่มีนะครับคือเอาตาม นี่นะครับตามที่ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ นี่ครับ นี่ดูครับเพื่อนๆดูครับสีนะครับนี่ผองแล้ว สวยครับตัวนี้สีเข้มเลยครับนี่อนาคตไกลนะเพื่อนๆนะครับดูลายกระโดงนะครับ ดูครับเพื่อน นี่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาปลาประมูลมาให้เล่นๆนะครับ คือถ้าทักทางเฟซผมไปก็ราคาแพงนะครับตัวนี้ผมขายอยู่ประมาณ เกือบ300นะครับหนึ่งตัวนะเพื่อนๆนะครับไม่ใช่หนึ่งคู่นะครับนี่นะครับ ถ้าตัวเดียวนะครับที่ผมขายนี่ก็มาเอามาเปิดประมูลให้เพื่อนๆนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆใส่ราคาได้เลยนะครับพร้อม ชื่อเฟซหรือว่า ID Line นะครับ